สวัสดีค่ะ วันนี้แม่กิ่งกับลูกๆดีใจอีกแล้วค่ะ เมื่อเช้าดีใจไปแล้วรอบหนึ่ง ตอนเย็นมาแล้วก็ดีใจอีกแล้วค่ะ เด็กๆตระกูลทองของเราตื่นเต้นตื่นเต้นดีใจกันอีกแล้ว เนี่ยค่ะ ก้มหน้าก้มตากินกันใหญ่เลยนะลูก ขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญก่อนลูก ฮะ พากันขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญก่อน เงยหน้าขึ้นมาก่อน ก้มหน้าก้มตาค่ะ แม่เอากับขนมให้กิน ร้องเจี๊ยวเจ้าอยากจะกินกัน ปีนป่ายขนมกัน ปีนป่ายอาหารกัน ก่อนอื่นแม่กิ่งก็ขอกราบขอบพระคุณแม่นามากๆนะคะ แม่นา ให้แม่กิ่งไปซื้ออาหารมาให้ลูกๆค่ะ ไหนมาขอบคุณแม่นาก่อนลูก เร็วๆ เร็วๆ พากันมาขอบคุณแม่นาก่อน กำลังมุดกินกันอยู่ค่ะ คงจะยาก แม่กิ่งแล้วก็ลูกๆตระกูลทองก็ขาก็ขอกราบขอบพระคุณแม่นามากๆนะคะ ที่ได้เมตตาครอบครัวตระกูลทองทองเราเสมอมาค่ะ การที่แม่การที่เด็กๆได้กินอิ่ม ตะมุตะมิกันแบบนี้ก็เพราะแม่นาคอยช่วยเหลือค่ะ แม่กิ่งแล้วก็ลูกๆตระกูลทองก็ขอให้แม่นามีแต่ความสุขความเจริญนะคะ แล้วก็ขอให้แม่นาคิดทำอะไรก็ขอให้ มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงค่ะ ตื่นเต้นตื่นเต้นดีใจใช่ไหมลูก ตื่นเต้นดีใจครับแม่ พวกหนูได้กินขนมแล้ว แม่กิ่งมีซื้อมาทั้งอาหารเปียกแล้วก็อาหารเม็ด แล้วก็ขนมค่ะ มาให้เด็กๆ เด็กพวกเขาก็ดีอกดีใจตื่นเต้นกัน ทุกครั้งที่มีผู้ใหญ่เมตตาพวกเราก็จะตื่นเต้นกันแบบนี้ใช่ไหมลูก ฮะ ตื่นเต้นทุกครั้งเลยค่ะ ดีอกดีใจกัน แม่กิ่งแล้วก็ลูกๆตระกูลทองก็ขอกราบขอบพระคุณแม่นาอีกครั้งนะคะ ที่ได้เมตตา พวกเราครอบครัวตระกูลทองเสมอมา แม่กิ่งก็ขอให้แม่นามีแต่ความเจริญเจริญค่ะ ดูพวกเขา มีความสุขมากมายค่ะ ไม่ว่าจะ เหมียวเล็กเหมียวน้อย เนี่ยค่ะ ความสุขมากมาย คน ให้ก็ดีใจ คนได้กินก็ดีใจค่ะ ดีใจที่พวกเขาได้มีความสุขกับการกิน ไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือว่าขนม คนกินก็กิน คนมาเฝ้าแม่ก็มาเฝ้า พี่ทองก้อนไม่กินเหรอลูก ฮะ โอ้ย ดูแต่ละคนสิเนี่ย ไม่ว่าตัวเล็กตัวน้อย ก้มหน้าก้มตากินกันหมดเลย ดีใจ ตื่นเต้นดีใจใช่ไหมลูก ตื่นเต้นดีใจแบ่งแบ่งกันกินนะลูก แบ่งแบ่งกันกิน แม่ซื้อมาให้พวกหนูกินเยอะแยะเลยลูก การที่เด็กๆตะมุตะมิแบบนี้บางมันก็ไม่ใช่แม่กิ่งคนเดียวค่ะ แม่กิ่งก็คือมีบ้านให้เขาอยู่อาศัยหลบแดดหลบฝน แต่ว่าการที่เด็กๆอ้วนท้วนตะมุตะมิแบบนี้ก็เป็นเพ่อผู้ใหญ่ใจบุญ ช่วยๆกันสนับสนุนอาหารมาให้พวกเขาค่ะ เพราะว่าลำพังแม่กิ่งเองแม่กิ่งก็คงจะไม่มีกำลังที่จะ ให้พวกเขาได้กินแบบนี้ อ้วนท้วนสมบูรณ์แบบนี้ แต่แม่กิ่งจะมี ที่ให้เขาอยู่ที่ให้เขาอาศัยแล้วก็มีความรักให้กับพวกเขาค่ะ แม่กิ่งเองก็ต้องกราบขอบพระคุณแม่นาอีกครั้งนะคะ ที่เมตตาแล้วก็ผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านค่ะ ที่ได้เมตตา ยังไงก็ยังสนับสนุนมาได้นะคะ เพราะเพราะว่าพวกเขาก็ มีแต่วัยกำลังกินค่ะ เด็กๆบ้านแม่กิ่งมีแต่วัยกำลังกินทั้งนั้นเลย แล้วก็มี เด็กๆ เด็กๆของเราก็จะกินกันเก่งค่ะ หรือท่านใดอยากสนับสนุนทรายแมวก็สนับสนุนมาได้นะคะ ทรายแมวเราก็ต้องการค่ะ แม่กิ่งก็ขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านล่วงหน้าด้วยนะคะ ที่จะได้เมตตาพวกเรามา แม่กิ่ง แม่กิ่งก็ขอให้แม่นาแล้วก็ผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านที่ได้เมตตามา มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ คิดทำสิ่งใดก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง และขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ แล้วก็เฮงๆรวยๆสวยวันสวยคืนนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ